สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะจ้า เอกะบ่ได้ไปโรงเรียน <laughs> ครูบ่สำบายเนาะ แต่ว่าก็มีโอกาสได้พาลุงมาหาหมอจ้าพี่น้อง ลุงมาหาหมอฟัน หมอฟันแล้วเดี๋ยวตามด้วยไปเฮ็ด เขาเอิ้นหยังล่ะ KTF บ่ สแกนเบิ่งปอดเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศทางในให้เบิ่ง เพราะเอนั่งอยู่ในรถ รอลุงอยู่ในรถเนาะจ้าเนาะ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ นำ ก็เลยบ่ได้เข้าไปนำเพิ่นเนาะจ้า ตอนนี้เพิ่นน่ะไปหาหมอฟันอยู่เนาะ สวัสดีอีกครั้งจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็คือแบบว่าเอบ่ได้ไปโรงเรียนดอก ก็เลยติดรถลุงมา ให้ลุงเอารถมาเนาะจ้าเนาะ ลุงไปหาหมอฟัน บัดนี้เนาะ เออยากจะคุยเรื่อง มีเรื่องค้างคาในใจเนาะจ้า ก็อยากจะคุยเรื่อง เป็นหยังฝรั่งคือเช่าบ้าน อันนี้เห็นหลายช่องเขาก็เฮ็ดมาคือกันเนาะจ้า เหตุผลมันมีร้อยแปดพันประการพี่น้องจ้า ร้อยแปดพันประการอีหลี แต่ละคนแต่ละเหตุผลก็บ่คือกันเนาะ แต่ถ้าถามเอน่ะ เอก็เข้าใจอยู่ว่าเหตุผลหยัง ก็คือถ้าบางคนที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากอำเภอหรือจากรัฐบาลเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือต่างๆ นู่นนี่นั่น หากเขามีบ้านเอง เขาสิบ่ได้เงินช่วยเหลือบางอย่าง อันนี้ก็เป็นไอเดียแต่ละคน แต่ละเหตุการณ์ แต่ละสถานการณ์ แต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ สมมุติว่าจั่งเอายกตัวอย่างของบ้านเอนี่ แต่ก่อนบ้านลุง เพราะว่าเป็นบ้านลุงเองเนาะจ้ะเนาะ บ้านลุงเอง ลุงสิจ่ายเป็นแบบผ่านธนาคาร ก็คือลุงซื้อบ้านผ่านธนาคาร โดยที่ลุงจ่ายบ่หลายจ้า อาจจะเป็น 5 ปีแรกน่าจะมีแต่ดอกด้วยซ้ำ บ่หลาย เดือนละพันกว่าโครนนี่ล่ะ พันกว่า 2,000 หน่อยๆ บาดนี้พอได้มาอยู่นำเอเนาะ เอก็บ่ได้หมายความว่าเอเป็นคนผลักดันลาว แต่หมายถึงว่าพออยู่นำกันแล้ว ทางธนาคารเขาก็เห็นว่าเฮาบ่ได้มีหนี้หยัง มีแต่หนี้บ้าน เขาก็เลยมีจดหมายมา มีจดหมายมาเสนอนะว่า คุณอยากผ่อนให้บ้านหมดเร็วๆ น่ะไหม อิหยังประมาณนี้เนาะ เขาก็เลยเฮ็ดเป็นคล้ายๆ กับว่า เขาแจ้งมาคือจั่งแบบว่าให้เฮาเฮ็ดตัวอย่างมาให้เฮาเบิ่งว่า ถ้าผ่อนแบบ 10 ปี สิต้องผ่อนประมาณเท่านี้ ถ้าบ่ผ่อนแบบ 20 ปี สิผ่อนประมาณเท่านี้ ถ้าผ่อนแบบ 30 ปี กะสิประมาณนี้ แล้วกะสิต้นจะบ่หมด ก็คือบัดนี้ 15 ปีก็มีเขาเฮ็ดมาให้เบิ่งนะว่า ผ่อนจักปี สิเหลือเท่าใด หมดเท่าใด หยังซี้ เขาเฮ็ดมาให้เบิ่ง บัดนี้ลุงเลยถามเอว่า เนี่ย ธนาคารเขาส่งแบบนี้มา เจ้าว่าจั่งใด บัดนี้กลายเป็นว่าเอก็เลยคุยกับลุงเนาะ โดยที่ว่าช่วงนั้นเอก็เฮ็ดงานเรือ แล้วบัดนี้รายได้เอก็มีเป็นกอบเป็นกำ คือรายได้มีเป็นของเจ้าของ ของลุงก็มีเงินเกษียณ ซึ่งเงินเกษียณลาวก็สิมีหลายอย่าง อันนี้เอก็บ่ไปยุ่งเกี่ยวกับลาวเนาะ แต่ว่าเงินเอกับลุงนี่สิอยู่ราวๆ พอๆ กัน เอเลยถามลุงว่า ถ้าสมมุติว่าเฮาปรับมาเป็น 15 ปี มันก็สิหมดไวเนาะ แล้วก็เริ่มจากปีแรกเลย เขาก็ยังสิหักต้นหักดอกนำนะ หักต้นนำนะ ก็เลยคุยกันไปคุยกันมา ก็เลยตกลงเอาแบบ 15 ปี ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 5 ปี เฮาก็เห็นยอดว่า เออ ยอดต้นมันก็ลดลงเนาะ อิหยังซี้นะ ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า มันต้องอยู่ระหว่างคนสองคน บ้านเช่าหรือบ้านซื้อ ก็ดีหมดพี่น้อง บ่มีไผว่า บางคนอาจจะเช่าบ้าน แต่มีเงินในบัญชีเยอะแยะมากมาย เฮาสิไปบอกบ่ได้ว่า เธอเช่าบ้านนะ เธอคงไม่มีเงินกินเงินใช้หยังซี้ เฮาเว้าบ่ได้เด้พี่น้อง บางเทื่อขนาดจั่งเอนี่ เอมีบ้านกับลุง ลุงมีบ้านก็จริง แต่เออาจจะบ่มีเงินเก็บก็ได้ เพราะว่าแต่ละคน แต่ละเหตุการณ์ แต่ละสถานการณ์มันบ่คือกัน แล้วก็คนเก็บเงินเก่งเขาก็มี บางคนเขาอาจจะซื้อบ้านได้ด้วยเงินสด บางคนก็ซื้อบ้านได้ด้วยการผ่อน แต่ว่าเหตุการณ์แต่ละคนก็คือมันก็มีข้อดีทั้งข้อดีข้อเสีย เพราะฉะนั้นเฮาสิไปบอกบ่ได้ว่า เธอเช่าบ้าน แสดงว่าเธอไม่มีเงิน มันบ่แม่นเด้พี่น้อง อันนี้ต้องฟังดีๆ แต่ละคนแต่ละเหตุการณ์ก็บ่คือกัน แล้วว่าตั้งแต่บ่ไปหาเป็นหนี้เป็นสิน ไปหากู้หายืมมาเล่นมาหัวจั่งซี้นะ อันนั้นเอก็บ่สนับสนุนคือว่าล่ะเนาะ อันนี้ก็เข้าใจได้อยู่ แต่ว่ามาเว้าสู่ฟังว่า เออ แต่ละคน แต่ละเหตุการณ์ การใช้ชีวิตแต่ละคน มันก็อยู่ที่เหตุผลของไผของมันเนาะจ้ะเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าระหว่างเช่าบ้านกับซื้อบ้าน มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน ข้อดีของการเช่าบ้านก็คือ ถ้าสมมุติว่ามี เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ก๊อกน้ำพัง ดีดนิ้ว ดีดนิ้ว ดีดนิ้วส่ำนี้เขาก็มาซ่อมให้พี่น้อง ถ้าสมมุติว่าของเฮาพังเอง ถ้าเฮาเป็นบ้านเฮา เจ้าก็ต้องเป็นคนไปซื้อ ถ้าเจ้าเฮ็ดเองบ่เป็น เจ้าก็ต้องจ้างช่าง จ้างหยังซี้ ข้อดีข้อเสียมันก็มีคือกัน แต่บ้านเอนี่ก็คือเอมีลุง ลุงก็เฮ็ดได้บางอย่าง แล้วลูกชายลุงก็เฮ็ดได้บางอย่างซี้ ก็คือเอก็คล้ายๆ กับว่าถ้าเอมีปัญหาหยัง หรือว่าลุงมีปัญหาหยังซี้ ลูกชายก็มาเบิ่งให้ ถ้าลุงลาวเฮ็ดบ่ได้ ลาวก็เอิ้นลูกชายมาเบิ่ง บางอย่างก็คือยังต้องอาศัยกัน สมมุติว่าถ้าเออยู่ตัวคนเดียว เอเฮ็ดบ่เป็น เอก็ต้องจ้างช่างมาคือเก่า ถ้าเอมีบ้าน ถ้าเอเช่าบ้านอยู่ ก็คือจั่งที่บอก เช่าบ้านราคาน่าจะแพง ราคาอาจจะสูง เฮาบ่มีหยังเลย ถ้าเฮาย้ายออกหยังซี้นะ แต่ว่าบัดนี้ ข้อดีก็คือเวลาเฮาซ่อมแซมหยังซี้เนาะ เอบ่รู้ว่าแต่ละบ้านนี่ เขาอาจจะมีตู้เย็น มีเครื่องซักผ้าให้ ถ้าตู้เย็นพัง เครื่องซักผ้าพัง เขาก็ต้องซื้อให้ใหม่แหม ก็คือแบบ เข้าใจอารมณ์หลายๆ อารมณ์บ่พี่น้อง แบบว่าถ้าเช่าบ้านอยู่แล้วเครื่องซักผ้าเขาก็มีให้ ตู้เย็นเขาก็มีให้ ตู้แช่แข็งเขาก็มีให้ นอกจากบางอย่างที่เฮาต้องซื้อใส่เอง แต่ว่าปกติแล้ว ถ้าอพาร์ตเมนต์แพงๆ บ้านแพงๆ ก็สิมีให้เกือบทุกอย่างเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คือ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย เฮาก็ต้องชั่งใจเบิ่งว่าเฮาอยู่แบบใด เฮาอยากอยู่ไกลจักหน่อย เฮาก็อาจจะหาซื้อบ้านแบบราคาบ่ค่อยแพง แต่บัดนี้บ้านผู้เอน่ะอยู่ไกล ราคาก็บ่ได้แพงแฮง แล้วก็เอก็ต้องขับรถมาโรงเรียน แล้วก็เวลาฝึกงานก็ต้องขับรถมา อาทิตย์หน้าเอเริ่มฝึกงาน แล้วอาทิตย์นี้เป็นเรียนอาทิตย์สุดท้ายเนาะ ก็มาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด ก็อยากบอกอยู่ว่าตื่นเต้น นี่ล่ะจ้า เอก็มาเว้าให้ฟังคร่าวๆ เนาะจ้า การใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนมันก็บ่ง่ายพี่น้อง ค่าครองชีพก็สูงมาก แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นเงินหมด เพราะฉะนั้นสู้จ้า สู้ๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เอไปอีกโดนๆ เด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า